ฉันอยู่นี่
ฉันอยู่นี่ หนูเห็นแม่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว หล่อเยอะหล่อเยอะ ต้องรอจังหวะ
จิมมี่เก่งเก่งเยอะเยอะ เก่งเยอะเก่งเยอะเก่งเยอะ
ต้องรอจังหวะนิดนึง โอ้โห กูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย ยังไงวะเรา เอามามาเอาไหมเอาไหม ไม่ได้วะ ไม่ได้วะ อันนี้คือใส่เสียงไม่ได้เลย นะเอามาไหมสาม อุ้ย
สวัสดีค่ะ จิมมี่ จิมมี่
เอาใหม่ใหม่เอาใหม่นะหนึ่งสองสาม
จิมมี่ จิมมี่เก่ง
ซีนไม่ได้เลย เดี๋ยวพูดจบอ่ะพูดจบพูดจบ
จิมมี่เก็บเยอะใช่ไหม
หล่อเยอะหล่อเยอะ
สวัสดีครับผมน้องไม้ครับ
ไม่ได้เลยไม่มีจังหวะเลย ไม่ได้เลยอ่ะ
น้องไม้ครับสวัสดีทุกคนครับ
จิมมี่ โอ้โห โอ้โห ทีมแย่มากเลย เขาเรียกทอมมี่ทอมมี่ไม่ได้ยิน มาสามไม่ไม่ได้
โอ้ไม่ได้
มันไกลต้องมาอยู่ตรงเนี้ยมันถึงจะได้ยินเว้ย
ใช่
อยู่ไกล
เอาตรงนี้ก่อน
เอาตรง
เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอาอย่างนี้ก่อน
เอาอย่างนี้ก่อน
เอาอย่างนี้ก่อน พี่ พี่ ผมถูกป้าแล้วถูกป้า แย่งซีน รวมความด้อมนี้ใช่ไหม
รวมความด้อมนี้
ดูฝั่งฉันดูฝั่งฉันหนึ่งสองสาม
เหนื่อยวะ ขอโทษพี่ โคตรแย่โคตรแย่เลย เห็นปะ ไม่รู้เรื่องเลย
เราจะได้ไก่บอกว่าจะไม่หล่อเยอะ ต้องให้เขามายืนตรงนี้
แล้วก็แบบมืออย่างนี้นะ
จิมมี่หล่อเยอะ
เยอะ
ต้องเป็นจังหวะจิมมี่รอเยอะจิมมี่รอเยอะจิมมี่รอเยอะจิมมี่รอ
เราต้องสู้ใช่ไหม รอเขามาก่อน
อยู่ไกลเลยตาติ่งติ่งกูก้า
ตามมูก้าก่อนแล้วกัน รวมรวมพลคูก้า เออดูดิเกาะไหล่เกาะเอวเกาะ อยู่ไกลจนสุดสายตา เออดูดูดู ล่าสุดทุกคนแบบถ่ายคูก้าไปก่อน
ใช่โคก้าพี่
หนูลูก กลับมา อยู่ไกลจนสุดสายตา โคตรแย่สะดุ้งเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ สะดุ้งอ่ะ สะดุ้งแบบ
ประกาศประกาศ
มาแล้ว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 
หนึ่งเอายังเอายัง
เอายังหนึ่งสองสาม
จิมมี่
เดี๋ยวเราจะให้หนุ่มโคราชแนะนำตัวนะครับ
จังหวะแนะนำตัวเสร็จจิมมี่
ซ้อมใช่ไหม
นะครับนั่งกดเป็นที่เรื่องครับผม สวัสดีครับ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
จิมมี่หล่อเยอะ
ไม่ได้ยินอ่ะไม่ได้ยินอ่ะ
หนึ่งสองสามจิมมี่หล่อเยอะ
มันไม่ได้ยินอ่ะมันแบบมันอยู่ตรงนั้นมันคนเยอะมาก
จิมมี่
หนึ่งสองสาม
จิมมี่ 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 จิมมี่โอ้ยเหนื่อยมากนะ
หนูหนูเปิดท้องมาห้องน้ำหนูเปิดท้องห้องน้ำหนู
ใช่
เขาบอกว่าฝั่งนี้นะให้เลือกมาด้วย
หนึ่งสอง
ก็ไม่ได้อ่ะ ขอเสียงเอฟเอ็มหน่อยมานี่หน่อยเร็วเอฟเอ็มนี่หน่อยเอาแบบนี้หน่อย เอฟเอ็มมาแบบนี้หน่อย เอฟเอ็มมาแบบนี้หน่อยเอาแบบแยกๆทั่วเอาไม่ทั่ว
หนึ่งสองสาม
จิมมี่ทอมมี่
เอาจะกระจายที
จิมมี่
หนึ่งสองสาม
จิมมี่
โอ้โห
จิมมี่ทอมมี่ หนึ่ง โอ้ ได้ปะน่ะ นั่ง iPad มาเขียนว่าจิมมี่หล่อมาก
ยากว่ะ หนึ่งเอาไหมหนึ่งสองสามจิมมี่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 
ฮัลโหล นี่ห้าถึงก็ประกาศ ห้าถึงก็ประกาศ เข้าห้างนะครับ คุณห้างประกาศว่าไม่นำสุนัขเข้าห้างนะครับ
แรงมากแรงอยู่นะ
เอ๊ะอยู่ในปากครับเอาไม่ได้เอาไม่ได้
จิมมี่ทอมมี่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 ไม่ได้เลย จิมมี่หล่อเยอะจิมมี่ จิมมี่หล่อเยอะ จิมมี่หล่อเยอะหล่อเยอะ
ดู
หนึ่งสองสามจิมมี่หล่อเยอะ เอาเหรอหนึ่งสองสามจิมมี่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 โอ้ยโอ้ยเหนื่อย
ไปไปนี้เรียบร้อยนะเดี๋ยวเขาจะกลับมานะนี่โปรโห
เอาใหม่เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมหนึ่งสองสามจิมมี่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 
รอบสุดท้ายนะรอบสุดท้ายนะ
ฉันเหนื่อย
ตรงนี้เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาตรงกลางไม่มีเลยนะ
โอ๊ยไม่อยู่กับไม่อยู่
ใครที่มาเพื่อคุณเฟย์ผมบอกเลยรักมาก ตลอดสี่วันที่คุณอยู่เนี่ยคุณดูผมคนเดียวใช่ไหมล่ะ ตายแล้ว ไม่กลับกรุงเทพก็อยู่โคราชดีกว่า ไม่กลับกรุงเทพก็อยู่โคราชดีกว่าน่ารักขนาดนี้ นะ โอ้โห เอาละครับน้องเขาหนึ่งที อ่าผมเราจะให้เขามุดมาเรื่อย นะฝั่งนี้เตรียมตัวนะเดี๋ยวเขาจะย้ายกันน้องไปก่อนนะนะ
โอ้ยคิง
อ่ามาตรงกลางให้ครบก่อนนะครับ
เราอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยอ่ะ
โอเค
ทีมเรามีใครอยู่ฝั่งนู้นไหมอ่ะไม่รู้เลยทีมเรามีใครอยู่ฝั่งนู้นไหมคะ
มาขึ้นพร้อมนะอ่า โอเคอ่ะ โอเคทั้งสองให้
เฮ้ยพี่เขามุกอยู่
ทั้งสองให้นะฮะทั้งสองให้นะเดี๋ยวขออนุญาตดูฝั่งนี้นะ
เขามุกอยู่
นะ
ยังเขามุกไปฝั่งนู้นอยู่
ครับ ไล่ให้เท่ากัน จิมมี่ทอมมี่ครับเดี๋ยวมุฟเข้ามาตรงกลางนะครับคุณจิมมี่กับคุณทอมมี่ครับ มุฟมาตรงกลางนะ ไม่ต่อย่าง มาเลย
เราทอมมี่แบบ
ไม่เหลือไปฝั่งนี้คุณนะนะมามา
ได้ยินเสียงก่อนนะแต่ไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหนนะ
คุณจิมมี่คุณทอมมี่ครับ ตรงกลางนะตรงกลางเลย ตรงกลางนะอ่า บ๊ายบายเลยนะครับฝั่งนี้นะครับ บ๊ายบายตรงนี้ ไปตรงกลางเลยครับเดี๋ยวใกล้เวลานะครับเดี๋ยวน้องจะเป็นทางฝั่งนี้นะครับอ่ะ เข้ามาตรงกลางนะครับ
ความจำเป็น โอ้ โหเรียกจิมมี่ไม่ได้ยินเลยตอนเนี้ย ตั้งการไปดิ
ตรงกลางนะฮะ คุณทอมมี่คุณจิมมี่นะฮะตรงกลางนะครับนี่ครับ นี่เลยฮะ หน้าที่เยอะนะฮะ ครับ
โอ้โห น้องทำอัพ story
อ่าตรงกลางนะครับตรงกลางนะ
แรงมาก
ผมผมรู้ว่าคุณใช้ป้ายมาเยอะ ผมรู้ว่าคุณใช้ป้ายมาเยอะ ก็เป็นที่ผมให้นะ เป็นที่ผมให้ น่ารักมาก น่ารักมาก เอาไปนะไม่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  ไม่ไม่ครับเดี๋ยวเราจะน้องน้องจากสตอรี่ ทุกคนนะฮะประกาศเดี๋ยวขอ ไล่น้องแถวฝั่งนู้นเลยโอเคไหมครับเริ่มเริ่มอยู่ตรงไหนขอเสียงนะครับแฟนคลับนะโอเคไหม โอเคนะโอเคนะ โอเคนะ อ่า อ่าเดี๋ยวนะขึ้นจากฝั่งไหน หรือไล่ตั้งแต่ฝั่งเลย โอเคตรงกลางนะ โอเคนะครับตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนนะตั้งไว้ก่อน กล้องน้องเล็กก่อนนะครับมามา มา มา มากล้องจิมมี่ทอมมี่มากล้องจิมมี่ทอมมี่ มามา
โอ้ยผูกเสื้อให้น้องอีกแล้ว มองไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้ยจิมมี่ จิมมี่ โอ้โหแกล้งอ่ะจิมมี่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 
เช้านี้นะครับ เช้านี้นะฮะเราจะขอถ่ายลงด้อมของดูดีๆนะครับ
จิมมี่
ได้ไหม
จิมมี่
เอาเอาเราจะถ่ายลงด้อมดูดีนะครับ
จิมมี่ เอาไหม
ถ่ายรูปสี่มุม ถ่ายวิดีโอนะโอเคเอางี้นะครับกล้องหลักๆคือกล้องนี้นะครับ นะ อันนี้ถ่ายลงด้อมดูดีนะครับซึ่งเดี๋ยวน้องๆนั่งนี้เลย ตรงกลางหรือว่าจริงๆเดินตามกล้องไปพร้อมกันนะสี่คน เอางี้ไหมเราจะเดินตามกล้องไหม อ่าโอเคมาเดี๋ยวพี่มาหานะฮะโอเคนั่งเลยฮะตรงนี้เลยครับเดินเลยตรงนี้เลย ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
โอ้ย
หันหน้าหันหน้าหันหน้าทางนี้
เออจริง
หันหน้าทางนี้ โอเค ครับ นะ
เราเหมือนวิญญาณอยู่นะ
พร้อมนะพร้อมนะทุกคนพร้อมนะพร้อมนะ กล้องนี้เป็นหลักนะสามสองหนึ่งมา มามา ไปขึ้นไปเรียบเลย มา โอ้โหมากเลย มามายกกันมาเลย มาเลย เย้ขอบคุณครับ
เอาเอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ย พี่ทอมท้องอ่อนอะเนาะ
โอ้ดึงออกเองปะเนี่ยดึงออกเองดึงออกเองอย่าไปเชื่อ ดึงออกเองอ่ะใช่ปะ เราเล่นเราเล่น
ตกบันไดนะฮะตกบันไดนะฮะตกบันไดนะฮะ
เวอร์
เอา
ตั้งใจผูกมากเลยอะทอมมี่อะ
เราขอบคุณพร้อมกันนะครับสุดท้าย
ใช่ จิมมี่
นี่นะฝั่งนี้ก่อนนะขอบคุณฝั่งนี้
จิมมี่จิมมี่ทอมมี่จิมมี่
ขอบคุณฝั่งนี้ ขอบคุณฝั่งนี้นะโอเค
จิมมี่ทอมมี่จิมมี่
นะ
เออ
ทอมมี่จิมมี่ทอมมี่
ไม่ได้ยินเลยมันไกลมากอ่ะ จิมมี่ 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 เหนื่อยปะ ไกลมากเราไกลมาก